แล้วเราดูให้เหลืองๆประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กลับนะครับ นี่มันจะเกรียมเกินนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ittipong Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาทำไข่เจียวใส่ไข่มดแดงนะครับผม ไปดูกันเลยครับว่ามีวัตถุดิบอะไรมั่งนะครับ อย่างแรกนะครับ เป็นไข่ไก่นะครับผม วันนี้ผมใช้4ฟอง แล้วก็อันนี้ครับ ไข่มดแดงครับผม อันนี้หาได้จากตลาดนะครับผม แล้วก็หอมแดงครับ พริกแดงจินดาครับ ต้นหอมครับ ไปดูวิธีทำกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาไข่ลงไปครับผม นี่ผมใช้ไข่ไก่นะครับ ถ้าใครชอบไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ดก็ได้นะครับ ว้าว มีไข่แฝดด้วยวันนี้ ไข่เป็ดมันก็จะแดงกว่านี้นะครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับ เราก็ปรุงเครื่องกันนะครับ ใส่ผงชูรสไป1ช้อนกาแฟครับ ตามด้วยรสดีครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็ตีให้ไข่เข้ากันกับเครื่องนะครับผมต่อไปนะครับ เราก็เอาพริกแดงจินดามาหั่นนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ใส่เยอะใส่น้อยครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่เลยนะครับ ใส่ในไข่ที่ตีไว้นะครับ ต่อไปหอม หั่นเลยครับ แล้วก็ไปใส่เลยครับ ตามด้วยต้นหอมครับ ต้นหอมนี้เราเอาไว้โรยทีหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเวลาเราทอดไข่แล้วไข่มันจะไม่ฟูนะครับ เพราะว่ามันมีเครื่องเยอะ นี่เราก็พักไว้ก่อนครับมันตีมันเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราไปทอดกันครับผม ตั้งกระทะให้เดือดนะครับ ไฟกลางๆครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาไข่ลงนะครับ ค่อยๆโรยลงไปเรื่อยๆนะครับผม ไข่มันจะได้ไม่ อยู่ตรงกลางเยอะนะครับ มันจะได้สุกไวฟูด้วยครับ ถ้าไข่มันมีเยอะเราก็ตะแคงอย่างนี้นะครับผม ไข่มันลงไปข้างล่างมันจะได้ สุกแล้วเป็นแผ่นใหญ่ด้วยนะครับ ทำไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงนี่เรานำไปลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ สัก1นาทีหรือ2นาทีนะครับ เพื่อให้ไข่มันตึงๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงหน้าไข่นะครับ ไฟเบาๆนะครับ ให้ข้างหลังมันเกรียมนะ เกลี่ยให้มันทั่วครับผม เกลี่ยไข่ให้ทั่วครับ หอมครับ ลุยตามชอบเลยนะครับ ต้นหอม แล้วเราก็ กลับอีกด้านนะครับ ครับ รู้สึกว่ามันจะเกรียมหน่อยนะครับ กลับช้าไปนิดนึง แล้วเราดูให้เหลืองๆประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กลับนะครับ นี่มันจะเกรียมเกินนะครับ ดูข้างล่างครับผมว่ามันสุกหรือยังนี่ไข่เริ่มแตกก็แปะก็แปะแล้วนะครับ เริ่มได้ที่แล้วนะครับ แล้วครับผมเรามาใส่จานกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ